สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมานำเสนอชุดบล็อก 24 ตัวชุดของยี่ห้อ TURBO นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับผม แล้วก็คุณภาพก็ผ่านเกณฑ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของในชุดกันนะครับผม จะมีกล่องเหล็กให้นะครับผม สีส้มสวยงามนะครับ แล้วก็มีลูกบล็อกอยู่ 18 ลูกนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เบอร์ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 24 27 30 32 นะครับผม แล้วก็จะมีข้อต่อให้ 2 ชิ้นนะครับ ขนาด 5 นิ้วกับ 10 นิ้วนะฮะ แล้วก็จะมี ด้ามเลื่อนนะครับผม ให้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีข้องอให้อันหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็งอเข้าที่แคบได้นะครับผม แล้วก็กอกแกกนะครับผม ตัวนี้มียางหุ้มให้ด้วยนะครับ จะเป็นยางกันลื่นนะครับ ใช้งานก็ไม่ต้องกลัวหลุดมือนะครับผม แล้วก็พิเศษนะครับ ชุดนี้จะแถมลูกบล็อกตัวเกรดพิเศษนะครับ เป็นเบอร์ 21 นะครับ ซึ่งรถส่วนมากจะใช้เบอร์ 21 นะครับผม ก็ตัวนี้จบๆเลยนะฮะ ส่วนเรื่องราคานะครับจะอยู่ที่ 790 บาทนะครับผม ท่านที่สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางกล่องข้อความได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม